สำหรับ Black Mamba Jersey เนี่ยนะคะโคบี้ไบรอันเนี่ยเป็นคนออกแบบเองค่ะ ถือเป็นหนึ่งใน City Edition แล้วก็เป็น Raw Series ค่ะ เสื้อเนี่ยมีการดีไซน์แบบเป็นคอกลมคว้านลึกค่ะ ที่มาจากเสื้อแข่งทีม แอล เอ ในยุค Showtime นั่นเองค่ะ ลายเสื้อเนี่ยค่ะจะเป็นลายเกล็ดงูสวยงามมากๆ ตามฉายาของโคบี้ไบรอันเลยค่ะ พอได้สวมใส่แล้วเนี่ยรู้สึกถึงพลังของ Black Mamba เลยค่ะ สมกับเป็นเสื้อดำนำชัยของทีม แอล เอ Lakers จริงๆ
อืม
ของมันต้องมีจริงๆค่ะไม่แน่
ครับ สั่งซื้อได้ทาง Facebook นะครับ ไลน์ แอด หรือจะเป็นเว็บไซต์
รีบๆเลยนะคะ ของเหลือน้อยทุกทีแล้วค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง เอ็น บี เอ Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูกับแอดมินเอจากเพจ เอ็น บี เอ Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด หก คู่นะครับ เราเข้าสู่ช่วง สาม เกมสุดท้ายของฤดูกาลปกติแล้วครับ ตอนนี้เนี่ยหลายต่อหลายทีมยังคงมีลุ้นนะครับในการจัดอันดับ เพลย์ออฟ หรือว่าจะเป็นการลุ้นในพื้นที่ เพลย์อิน ก็ตาม มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวเราสองคนจะมารายงานให้ทุกคนทราบครับ และเช่นเคยครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดไลค์ให้พวกเรา คนที่ไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามได้เลยนะครับ กำลังจะเข้าสู่ เพลย์ออฟ แล้วครับ สนุกแน่นอน เรามาเริ่มกันที่เกมแรกครับ Brooklyn Nets เปิดบ้านรับการมาเยือนของ San Antonio Spurs
เกมนี้ค่ะเป็นเกมที่ สอง แล้วก็เป็นเกมสุดท้ายทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลปกติก่อนที่เกมแรกเนี่ยจะเป็น Brooklyn Nets ที่คว้าชัยชนะไปได้ด้วยการทำ Triple Double ของ James Harden แล้วก็เป็นไปตามคาดนะคะสำหรับเกมวันนี้ค่ะ kyrie เออร์วิงไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้เพราะว่ายังคงมีอาการบาดเจ็บในขณะที่ เค ดี ค่ะพร้อมลงทำการแข่งขันในการแข่งขันแบบ สอง วันติดและข่าวดีที่สุดในวันนี้สำหรับแฟนๆ Brooklyn Nets ก็คือ James Harden พร้อมลงทำการแข่งขันแล้วค่ะเปิดเกมมาเนี่ยก็เป็น Brooklyn Nets ที่มีเกมบุกที่ดีกว่านำโดย Kevin durant ค่ะแรนดี้แชมเมตแล้วก็เบรกกริฟฟินไม่ว่าจะเป็นการยิง สาม คะแนนการเก็บแต้มใต้แป้นและก็การเอาฟาวล์ทำให้ในช่วงแรกเนี่ยเขาออกนำไปก่อนกว่า สิบห้า แต้มก่อนที่ซานแอนโทนิโอสเปอร์สค่ะจะพยายามเล่นนะคะแล้วก็ตั้งตัวมาได้ในช่วง quarter ที่ สอง ค่ะไล่บี้มาจนกระทั่งตามห่างเพียงแค่ สอง แต้มก่อนที่ James Harden จะลงทำการแข่งขันเป็นเกมแรกหลังจากที่ไม่ได้ลงทำการแข่งขันมากว่า สิบแปด เกมพอลงมาเนี่ยก็มีการส่งงามๆให้พวกเราได้เห็นกันทำให้เกมของ
อืม
Brooklyn Nets ไหลลื่นจบครึ่งแรกเป็น Brooklyn Nets ค่ะที่เป็นฝ่ายออกนำไปก่อนพอเข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ย Brooklyn Nets ก็ยังคงทำได้ดีค่ะ Kevin Durant เนี่ยดูเหมือนไม่ได้เร่งเครื่องอะไรมากร่วมกับ
อืม
James Harden ค่ะแต่พวกเขาเนี่ยก็ให้เพื่อนๆคนอื่นในทีมเนี่ยมีส่วนร่วมกับเกม James Harden ในวันนี้มีการทำแต้มที่มีประสิทธิภาพมากๆทั้งการ rebound แล้วก็การ assist เกือบจะเป็น triple double แรนดี้แชมเมตค่ะแล้วก็นิโคลัสแคสตันวันนี้ก็เล่นง่ายค่ะซานแอนโทนิโอสเปอร์สถอดผู้เล่นตัวจริงแต่หัววันเกมการกลับมาของ James Harden นี่มันยอดเยี่ยมจริงๆและผลงานของผู้เล่นในทีมซานแอนโทนิโอสเปอร์สได้เจมาเดโรซาน ยี่สิบเอ็ด แต้ม ห้า assist ระยะกลางยังคงยอดเยี่ยมค่ะเดชอนเต้โมเร่ สิบห้า แต้ม สิบเอ็ด rebound ห้า assist เป็น double double ของวันนี้ Brooklyn Nets ได้แบรนดี้แชมเมต ยี่สิบเอ็ด แต้ม สาม rebound ยิงดีทั้ง สอง แล้วก็ สาม คะแนน James Harden สิบแปด แต้ม เจ็ด rebound สิบเอ็ด assist สอง steal ยิง เจ็ด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ oh my god เกมการกลับมาครั้งนี้มันสุดยอดจริงๆ จบเกม Brooklyn Nets เอาชนะ San Antonio Spurs หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยสิบหก
เกมวันนี้ของซานแอนโทนิโอสเปอร์นะครับต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยพยายามต่อสู้อย่างเต็มที่แล้วจริงๆ พยายามลองยื้อกับ brooklyn nets แต่ว่าเกมการบุกวันนี้ของ brooklyn nets เนี่ยมันสุดยอดมากๆนะครับรวมไปถึงการเล่นเกมรับด้วย พอซานแอนโทนิโอสเปอร์เห็นว่าโอ้โหไม่ไหวจริงๆ ก็เลยถอดผู้เล่นตัวจริงออกไปพักดีกว่าครับเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยพวกเขาต้องแข่งแบบ สอง วันติดนะครับเอาร่างกายของผู้เล่นตัวจริงเนี่ยไปพักถนอมเอาไว้ก่อนพรุ่งนี้ต้องเจอกับ new york knicks เกมก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเราเห็นซานแอนโทนิโอสเปอร์ครับมีเกมบุกที่เหลือเชื่อมากๆพวกเขาถล่มใส่มิลวอกกี้บัคส์นะครับแบบแต้มเละเทะเลยจริงๆเฉพาะครึ่งแรกเนี่ยกดไปถึง แปดสิบเจ็ด แต้มแต่วันนี้ไม่ใช่จริงๆครับยิงยังไงก็ไม่ค่อยจะลงต้องให้เครดิตการเล่นเกมรับของ Brooklyn Nets ทำให้การเล่นของซานแอนโทนิโอสเปอร์เนี่ยค่อนข้างยากแต่เพื่อนๆลองดูนะครับด้วยตัวผู้เล่นด้วยศักยภาพต่างๆที่เขามีในตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าซานแอนโทนิโอสเปอร์เนี่ยทำหน้าที่ทำฤดูกาลของพวกเขาได้อย่างดีแล้วจริงๆการทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชของเกรกโพโพวิชครับหรือว่าโค้ชป๊อปเนี่ยยังคงมีมาตรฐานสม่ำเสมอสูงส่งจริงๆนะครับเขาทำหน้าที่ฤดูกาลนี้เนี่ยเป็นฤดูกาลที่ ยี่สิบห้า เข้ามาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าโค้ชของสเปอร์เนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก พาทีมตะลุยเข้าสู่เพลย์ออฟครั้งแล้วครั้งเล่าครับคว้าแชมป์กับทีมอีก ห้า ครั้งชนะในฤดูกาลปกติเนี่ยทะลุเกิน หนึ่งพันสามร้อย เกมไปแล้วนะครับนี่คือความยอดเยี่ยมความสม่ำเสมอเท่านั้นยังไม่พอเพื่อนๆลองมองผู้เล่นสำรองอีก สอง คนครับที่น่าชื่นชมและก็เชื่อว่าแฟนๆซานแอนโทนิโอสเปอร์เนี่ยน่าจะปลื้มมากๆนั่นคือแพตตี้มิลคนนี้คือขวัญใจอีกคนหนึ่งครับของซานแอนโทนิโอสเปอร์ตั้งแต่ที่เขาเข้ามาร่วมทีมเนี่ยครับรู้หน้าที่รู้บทบาทเช่นเดียวกับรูดี้เกย์ครับรูดี้เกย์เนี่ยในอดีตคือผู้เล่นที่กดระดับ ยี่สิบ แต้มต่อเกมสบายๆเลยครับหลังจากที่เขาบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายที่เท้าซ้ายฉีกเนี่ยกลับมาพอย้ายมาอยู่กับสเปอร์เนี่ยเขาก็ยังทำผลงานของตัวเองได้ดีนะครับทีมจะให้เล่นบทบาทไหนก็ตามครับไม่ว่าจะเป็นตัวจริงไม่ว่าจะเป็นตัวสำรองเขาทำให้กับทีมได้อย่างเต็มที่ไม่เคยสร้างปัญหาอะไรใดๆให้กับซานแอนโทนิโอสเปอร์นี่คือสิ่งที่ความเป็นสเปอร์เนี่ยดำเนินต่อมานานแสนนานครับเป็นทศวรรษครั้งแล้วครั้งเล่ารูดี้เกย์เนี่ยครับจะคล้ายๆกับเจฟกรีนของ brooklyn nets เนี่ยครับเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์คอยแนะนำน้องๆได้อย่างสบายการที่พวกเขาได้ทั้งรูดี้เกย์การที่พวกเขามีแพตตี้มิลแบบนี้เนี่ยยังไงก็คือแบบมาช่วยแนะนำน้องๆให้กับโค้ชป๊อปได้อย่างสบายๆเลยครับสำหรับเกมหน้านะครับอย่างที่บอกเป็นการแข่งขันแบบ สอง วันติดพวกเขายังคงต้องอยู่ที่ new york นะครับย้ายไปเล่นที่ new york knicks ครับเจอกับ new york knicks หกโมงครึ่งจริงๆเกมพรุ่งนี้เนี่ยไม่ได้มีการแข่งขันนะครับแต่เป็นการเลื่อนกลับมาครับจริงๆพวกเขาต้องเจอกันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แต่ในตอนนั้นเนี่ยซานแอนโทนิโอสเปอร์มีผู้เล่นไม่ถึงเกณฑ์ขั้นต่ำของ เอ็น บี เอ ครับไม่ถึง แปด คนเจอทั้งเรื่องโควิด สิบเก้า เล่นงานนะครับเจอทั้งปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บก็เลยต้องเลื่อนการแข่งขันมาแข่งวันพรุ่งนี้กลายเป็นเหนื่อยเลยครับเป็นการแข่งขันแบบ สอง วันติดส่งท้ายก่อนจบฤดูกาลปกติครับในส่วนของ Brooklyn Nets ครับในเกมวันนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่น ห้า ตัวแรกอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่ สามสิบหก จาก เจ็ดสิบ เกมที่ทีมเนี่ยทำการแข่งขันเรียกว่าเกินครึ่งเลยนะเป็นสิ่งที่ทั้งทีมเนี่ยเขาไม่มีทางเลือกจริงๆในเกมวันนี้เนี่ย kyrie เออร์วิงเนี่ยยังคงบาดเจ็บที่บริเวณกระดูกที่หน้ายังไม่พร้อมทำการแข่งขันรวมไปถึงโจแฮร์ริสครับวันนี้มีอาการเจ็บที่สะโพกก็ยังไม่พร้อมทำการแข่งขันเช่นเดียวกันสตีฟเนชเนี่ยก็เลยปรับเอาไมค์เจมส์ครับขึ้นมาเป็นผู้เล่น ห้า ตัวแรกถือว่าเป็นการลงเป็นผู้เล่น ห้า ตัวแรกครั้งแรกนะครับของไมค์เจมส์ทำหน้าที่แทน James harden ครับเขาให้ James harden เนี่ยลงในฐานะตัวสำรองมีเวลาจำกัดไม่เกิน ยี่ ยี่สิบห้า นาที และไฮไลท์ของเกมวันนี้ครับนั่นคือการกลับมาของเจมส์ harden เนี่ยแหละครับเพื่อนๆดูนะครับพอหลังจากจบ quarter แรกปุ๊บเนี่ยเข้าสู่ quarter ที่ สอง ผ่านไปไม่นานครับเขาก็ให้เจมส์ harden ลงลงมาปุ๊บเนี่ยลองทดสอบร่างกายดูก่อนครับว่าอาการบาดเจ็บเนี่ยมันยังกลับมาเล่นงานหรือเปล่า พอทุกอย่างมันค่อยๆเข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราเห็นการจ่ายงามๆนะครับไม่ว่าจะให้ทั้งนิโคลัสแคลกสตันไม่ว่าจะให้แลนดี้แชมเมตให้เจฟกรีนเนี่ยทำแต้มง่ายๆเลยครับครั้งแล้วครั้งเล่านี่คือศักยภาพในการเล่นของเจมส์ harden พอเข้าสู่ครึ่งหลังครับเขามั่นใจแล้วว่าอาการบาดเจ็บนี่มันไม่มารบกวนแล้วเขาเริ่มเดินหน้าทำแต้มเพื่อนๆเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นการ floater ไม่ว่าจะเป็นการยิง สาม คะแนน step back ที่ทุกคนเนี่ยคิดถึงเนี่ยกลับมาแล้วนะครับวันนี้ได้ฟาวล์ลงด้วยสุดยอดมากๆเจมส์ harden เนี่ยยังคงมีการเล่นที่ทรงประสิทธิภาพมากๆนะครับวันนี้ยิงก็น้อย field goal นี่สูงส่งมากๆเกือบจะเป็น triple double อีกครั้งหนึ่งครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเจอกับซานแอนโทนิโอสเปอร์ก็ทำ triple double ได้วันนี้เกือบไปครับเกือบไป หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับในช่วงท้ายเกมเนี่ยโหเกมมันก็ค่อนข้างขาดแล้วทำไมยังคงให้เขาอยู่ในสนามต้องบอกแบบนี้ครับสตีฟเนชเนี่ยเขาต้องการให้เจมส์ harden เนี่ยเรียกความพร้อมในการเล่นครับเรียกความฟิตในร่างกายของตัวเขาเองเขารู้ดีครับเขากำหนดไว้ ยี่สิบห้า นาทีเนี่ยก็ไม่ให้เกินมากมายครับวันนี้เกินไปแค่หลักวินาทีเจมส์ harden ได้เล่นต่อไปเรื่อยๆครับเขาเห็นช่องทางการส่งการลุยเข้าไปทำแต้มเพื่อนๆเห็นไหมฮะตอนท้ายเกมเนี่ยโอ้โหยิ่งดูไหลลื่นเกมของ brooklyn nets เนี่ยดูน่ากลัวมากๆแฟนๆเนี่ยกลับมาทำการแข่งขันปุ๊บแฟนๆเนี่ยยืนขึ้นปรบมือต้อนรับให้กับเจมส์ harden เลยเพราะว่าคิดถึงเจมส์ harden กันทั่วหน้าการลงสนามในฐานะตัวสำรองครั้งนี้เนี่ยนะของเจมส์ harden เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับตั้งแต่เมษายนปี สองพันสิบสอง ในสมัยนั้นเขายังคงอยู่กับ okc Thunder ครับคว้ารางวัลผู้เล่นสำรองยอดเยี่ยมแห่งปีด้วยซ้ำไป หลังจากนั้นเนี่ยก็มาเป็นเกมวันนี้เนี่ยครับกลับมาเป็นในฐานะตัวสำรองอีกครั้งหนึ่งเขาบอกว่าไม่เป็นไรเขาลงตัวสำรองเขาก็ทำได้เยี่ยมอยู่ดีเขาชินมาแล้วเขาเคยมาแล้วอะไรแบบนี้ และด้วยการเล่นชั้นยอดแบบนี้ครับทำให้สถิติในการที่ทีมเนี่ยมีเจมส์ harden อยู่ในสนามเนี่ยเพิ่มมาเป็นชนะ ยี่สิบแปด นะครับแพ้แค่ เจ็ด นี่คือผลกระทบครับจากการที่มีเจมส์ harden อยู่ในสนามหันไปมอง kevin durant กับเบรกกริฟฟินครับทั้ง สอง คนวันนี้เนี่ยสามารถลงทำการแข่งขันแบบ สอง วันติดเบรกกริฟฟินในวันนี้ถือเป็นการลงเกม สอง วันติดเนี่ยเป็นครั้งที่ สาม ในขณะที่ kevin durant เนี่ยเป็นครั้งที่ สอง เรียกว่าทั้ง สอง คนก็ยังคงอยู่ในเวลาจำกัดนะครับเพราะว่าทางทีมเนี่ยเขาก็เฝ้าระวังวันนี้ kevin durant ไม่เกิน สามสิบ นาที ในขณะที่เบรกกริฟฟินเนี่ยประมาณ ยี่สิบ นาที ทีมเนี่ยก็บริหารจัดการเวลาได้ดีเลยครับแต่การที่เขาให้ลงสนามทำการแข่งขันแบบ สอง วันติดตอนนี้เนี่ยในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยเพราะว่าต้องการให้ทั้ง สอง คนเนี่ยมีสภาพร่างกายที่เข้าที่ครับเตรียมตัวลุยในเพลย์ออฟและเป็นยังไงครับวันนี้สบายๆครับไม่ต้องเร่งอะไรมากทั้งเบรกกริฟฟินเองทั้ง kevin durant เองเนี่ยมีการส่งให้กับเพื่อนมีการ rebound มีการยิงเรียกว่าพยายามรักษาระดับในการเล่นของตัวเองครับไม่เร่งมากเกินไป และก็ไม่แผ่วจนเกินไป แต่สิ่งที่ทำให้ brooklyn nets เนี่ยน่ากลัวมากขึ้นนะครับนั่นคือความมั่นใจในการเล่นของคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นบรูซบราวน์นิโคลัสแคลกสตันหรือจะเป็นแรนดี้แชมเมตแรนดี้แชมเมตในการยิง สาม คะแนนเนี่ยดีวันดีคืนเลยนะครับตอนแรกๆเข้ามาร่วมทีมเนี่ยโอ้ยังกระท่อนกระแท่นตอนนี้นี่ความมั่นใจสูงส่งมากๆเช่นเดียวกับนิโคลัสแคลกสตันครับหลังจากที่กลับมาจากการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สองเกมสุดท้ายรวมเกมวันนี้ด้วยเนี่ยเราเห็นเลยว่าสภาพร่างกายของเขานี่พร้อมวันนี้กดไป สิบ แปด แต้มเนี่ยถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดในชีวิตการเล่นตัวเขาเองนะครับย้อนกลับไปในเกมที่เจอกับแซนแอนโทนิโอสเปอร์เกมแรกเนี่ยวันนั้นเนี่ยเขาก็สามารถทำแต้มมากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเองนะครับนั่นคือ
อืม
สิบเจ็ด แต้มวันนี้มาเป็น สิบแปด แต้มครับก็เจอกับสเปอร์อีกครั้งและสุดท้ายครับหลังจากจบเกมการแข่งขันครับมีข่าวดีของไมค์เจมส์ครับเขาได้รับการต่อสัญญานะครับในฤดูกาลที่เหลืออยู่ครับตะลุยร่วมไปกับทีมจนจบฤดูกาลในเพลย์ออฟเลยจะไปถึงแชมป์หรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่ๆเขาได้การต่อสัญญาแล้วครับสัญญา
ค่ะ
สิบ วันกำลังจะจบลงไม่เป็นไรต่อสัญญากันต่อไปครับไมค์เจมส์เนี่ยถือเป็นการที่การที่ทีมเนี่ยเอามาร่วมทีมแล้วมีผลงานที่ดีนะครับลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อเหมือนจะเป็นการทำแต้มเองการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนทดแทนในช่วงที่
อืม
James Harden บาดเจ็บได้เป็นอย่างดีเลยครับสำหรับเกมหน้าครับทาง Brooklyn Nets เนี่ยจะได้พัก สอง วันนะครับแล้วก็จะรอรับการมาเยือนของชิคาโกบูลแต่ณเวลานี้เนี่ยเรายังไม่รู้นะครับว่าจะเริ่มทำการแข่งขันกี่โมงต้องรอทาง
อืม
เอ็น บี เอ เนี่ยประกาศอีกครั้งสิ่งที่พวกเราคอยลุ้นครับนั่นคือการกลับมาของ kyrie เออร์วิง
ค่ะ
เขาจะสามารถกลับมาลงสนามทำการแข่งขันได้หรือเปล่าในช่วง
อืม
สอง เกมสุดท้าย Big Three ทั้ง สาม คนจะมีโอกาสเล่นร่วมกันหรือเปล่าครับก่อนจะเข้าสู่เพลย์ออฟเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับเราไปต่อที่เกมถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขานะครับผ่าน อี เอส พี เอ็น Utah Jazz เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Portland Trail Blazers ครับ
เกมวันนี้ค่ะเป็นการเจอกันครั้งที่ สาม แล้วก็ครั้งสุดท้ายของทั้งคู่ในฤดูกาลปกติก่อนที่ สอง เกมแรกเนี่ยเป็นยูทาห์ jazz ที่คว้าชัยชนะไปได้สำหรับเกมวันนี้ค่ะชัยชนะเนี่ยสำคัญมากๆของ Portland Trail Blazers เพราะว่าพวกเขาเนี่ยต้องการการันตีพื้นที่ Play-off ค่ะ แต่เปิดเกมมาเป็นยูทาห์ jazz ที่ทำได้ดีกว่าแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีไมค์คอลลี่แล้วก็โดโนแวนมิเชลแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ได้รูดี้โกแบร์ค่ะในการโจมตีวงในโบยานบองดานโนวิชในการยิงระยะกลางโจอิงเกิลแล้วก็จอร์แดนคลาร์กสันในการยิงวงนอกทำให้พวกเขาเนี่ยออกนำไปก่อนทางฝั่งของ Portland Trail Blazers ที่ต้องการชัยชนะมากกว่าวันนี้พวกเขายังคงได้เกมที่ยอดเยี่ยมจาก สอง การ์ดของทีม ซี เจ มคอลัมแล้วก็เจเมียนลิลเลอร์ดค่ะ เพิ่มเติมมากไปกว่านั้นก็คือคาเมโลแอนโทนีวันนี้ในฐานะตัวสำรองเนี่ยไม่ยอมน้อยหน้าจอร์แดนคลาร์กสันเด็ดขาดยิง สาม คะแนนดีมากๆค่ะ เลยทำให้เกมของ Portland Trail Blazers เนี่ยไม่มีแผ่ว กลับขึ้นมานำยูทาห์ jazz สำเร็จก่อนพักครึ่ง พอเข้าสู่ quarter ที่ สามเนี่ยยูทาห์ jazz ยิงพลาดเองค่อนข้างเยอะในขณะที่ Portland Trail Blazers มีเกมที่ดีกว่าทำให้พวกเขาเนี่ยนำห่างออกไปเรื่อยๆ เกมของ Portland Trail Blazers ยังคงได้ผลงานอันยอดเยี่ยมของเจเมียนลิลเลอร์ด ซี เจ แมคคอลัมค่ะ รวมไปถึงคาเมโลแอนโทนีมากไปกว่านั้นเนี่ยพวกเขายังได้จูเซฟเนอร์คิชค่ะ ที่เล่นเกมรับรอบๆปากวงวันนี้สู้ตายจริงๆ แม้จอร์แดนคลาร์กสันจะพยายามโกยแต้มมากแค่ไหน แต่ก็ไม่ไหวในช่วงครึ่งหลังเนี่ย Portland Trail Blazers ขึ้นนำแล้วก็นำม้วนเดียวจนกระทั่งจบเกมคว้าชัยชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยม ผลงานของผู้เล่นในทีมยูทาห์ jazz ได้จอร์แดนคลาร์กสัน ยี่สิบเก้า แต้ม สี่ rebound สาม assist field goal หกสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ลูดี้โกแบร์ สิบห้า แต้ม ยี่สิบ rebound นี่ก็ double double ค่ะ เก็บแต้มใต้แป้นแล้วก็ rebound อย่างยอดเยี่ยม Portland Trail Blazers ได้เจเมียนลิลเลอร์ด สามสิบ แต้ม หก assist field goal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซี เจ แมคคอลัม ยี่สิบหก แต้ม สี่ rebound สี่ assist นี่ก็ยิงระดับ ห้าสิบ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกม Portland Trail Blazers เอาชนะ Utah Jazz หนึ่งร้อยห้าต่อ เก้าสิบแปด
สำหรับยูทาห์ jazz ในเกมวันนี้นะครับชัดเจนว่าเกมบุกของพวกเขาเนี่ยมีพลังไม่มากพอครับการขาดไมค์คอนลี่และก็โดโนแวนมิเชลเนี่ยมีผลจริงๆ แม้ว่าในช่วงแรกยูทาห์ jazz จะทำได้ดีกว่า แต่พอเกมดำเนินต่อไปเรื่อยๆครับโดยเฉพาะในช่วง quarter ที่ สาม ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชมเกมการถ่ายทอดสดนะครับจะเห็นเลยว่าในช่วงนั้นเนี่ยยูทาห์ jazz เนี่ยยิงไป สิบสอง ครั้งพลาดไปถึง สิบเอ็ด ครับลงแค่ลูกเดียวเองแต้มมันก็เลยไม่เดินครับที่พวกเขายังสามารถเกาะแต้มได้ในช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นเพราะการเก็บ rebound ครับแล้วก็ซ้ำดาบ สอง โดยเฉพาะการเก็บ rebound ของรูดี้โกแบร์ครับวันนี้เนี่ยรูดี้โกแบร์ทำ rebound ไปถึง ยี่สิบ ครั้งนะครับ rebound เกมบุกของยูทาห์ jazz วันนี้ถึง สิบห้า ครั้งทำได้ดีกว่าทางพอร์ตแลนด์เทรลเบเซอร์มันก็เลยทำให้เกมยังคงพอเกาะไปได้ การ rebound วันนี้ถึง ยี่สิบ ครั้งของรูดี้โกแบร์เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ หก นะครับของตัวเขาเองในฤดูกาลนี้ นี่ก็ถือว่าพยายามอย่างเต็มที่แล้วจริงๆครับแต่พอดาบแรกมันไม่ค่อยเข้าแบบนี้เนี่ยการซ้ำดาบ สอง ครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยมันก็ไม่มากพอครับแต่เพื่อนๆต้องมองแบบนี้นะครับว่าทางทีมยูทาห์ jazz เนี่ยเขาตัดสินใจครับพักโดโนแวนมิเชลเนี่ยยาวจนจบฤดูกาลปกติไปเลยรวมไปถึงไมค์คอลลี่ด้วยคิดว่าอาจจะพักยาวนะครับหรือไม่ก็ลงแค่เกม สอง เกมสุดท้ายครับก่อนที่จะจบฤดูกาลปกติ แต่ในส่วนของโดโนแวนมิเชลเนี่ยประกาศออกมาแล้วนะครับว่าพักยาวเลย แต่ถ้าเกิดสมมติว่าพวกเขาเนี่ยได้ตัวกลับมาครบๆเพื่อนๆลองสังเกตนะครับในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยในเพลย์ออฟใน bubble เนี่ยพวกเขาไม่มีโบยานบอกดานโนวิชนะครับเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยไปผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่ข้อมือ แต่ในปีนี้ครับโบยานบอกดานโนวิชกลับมาครับเขาคือผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์คนล่าสุดนะครับของฝั่งตะวันตก การยิงระยะกลางการยิง สาม คะแนนของเขาเนี่ยถือว่ามีค่ามากๆสำหรับยูทาห์ jazz ไม่ได้มีแต่โดโนแวนมิเชลคนเดียวหรือว่าโจอิงเกิลในฤดูกาลที่ผ่านมาต่อสู้กับเดนเวอร์นักเก็ตยื้อไปจนถึงเกม เจ็ดเนี่ยเป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยขาดอาวุธสำคัญคนนี้เนี่ยแหละครับถ้าเกิดมาครบๆเนี่ยโอ้โหน่ากลัวน่าสนุกมากๆครับการพ่ายแพ้วันนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีผลกับยูทาห์ jazz สักเท่าไหร่ครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะเข้าอันดับหนึ่งค่อนข้างแน่ครับเพราะว่าเกมหน้าเนี่ยเจองานเบาครับเจอกับ okc Thunder เช้าวันเสาร์เจ็ดโมงถ้าเกิดพวกเขาชนะเนี่ยครับก็น่าจะการันตีอันดับหนึ่งค่อนข้างแน่แต่ที่พวกเราแฟนบาสเนี่ยให้ความสนใจมากกว่าการที่ยูทาห์ jazz เนี่ยเข้าอันดับหนึ่งนะครับนั่นคือการที่พวกเขาจะเจอกับใครมากกว่าครับในเพลย์ออฟรอบแรกในจุดนี้เนี่ยแหละครับมารอลุ้นกันครับสำหรับ Portland Trail Blazers ในเกมวันนี้ครับต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยมีความมุ่งมั่นต้องการชัยชนะมากกว่ายูทาห์ jazz อย่างเห็นได้ชัดชัยชนะในวันนี้ถือเป็นเกมที่ ห้า ติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับ Portland Trail Blazers และในภาพรวมทั้งหมดในช่วง สิบ เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะไปถึง เก้า เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในช่วง สิบ เกมที่ผ่านมาเนี่ย Portland Trail Blazers มีภาพรวมในการเล่นเกมบุกเนี่ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของลีกเลยนะครับในช่วง สิบ เกมที่ผ่านมา การเล่นเกมรับที่ตอนแรกเนี่ยแย่ๆอยู่ท้ายตารางเนี่ยในช่วง สิบ เกมที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขากระโดดพุ่งมาอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของลีกเลยนะครับนี่คือสาเหตุว่าทำไม Portland Trail Blazers ในช่วงนี้เนี่ยผลงานถึงดีอย่างต่อเนื่อง เขาได้การเล่นที่มั่นใจครับของเดเมียนเลเลอร์ดมีอยู่ช่วงนึงเขาอาจจะแผ่วไปนิดนึงครับหลังจากที่กลับมาจากการบาดเจ็บ แต่พอเข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวก็กด สามสิบ แต้ม สามสิบ กว่าแต้มตลอดเลย มันก็เลยทำให้ทีมของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างโอเค มากๆ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ นอกจากเดเมียนลิลลาร์ดเนี่ยเขายังได้ ซี เจ แมคคอลลัมได้คาเมโลแอนโทนีเนี่ยแหละครับสำคัญมากๆคาเมโลแอนโทนีเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยสภาพร่างกายของเขาเนี่ยตอนนี้ดูเข้าที่มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงระยะกลาง การยิง สาม คะแนน การสร้างจังหวะในการทำแต้มของตัวเองต่างๆเนี่ยเรียกว่าลงมาปุ๊บเนี่ยลงมาเป็นในฐานะตัวสำรองปุ๊บเนี่ยทีมไม่มียวบเลยนะครับมีแต่ความนิ่งเขาสามารถสร้าง play ให้กับเพื่อน นี่คือผู้เล่นระดับ top สิบนะครับในการทำแต้มตลอดกาลของ NBA ไม่ธรรมดาแน่นอนครับทีม Portland Trail Blazers เนี่ยคือทีมที่ให้โอกาสกับคาเมโลแอนโทนีนะครับย้อนกลับไปในตอนนั้นเนี่ยไม่มีทีมไหนต้องการเลยนะครับคาเมโลแอนโทนีเชื่อว่าเพื่อนๆก็จำได้ครับเราสองคนเนี่ยทำวิดีโอให้ตลอดเลย
จริงค่ะ
ตัวเขาเนี่ยออกมาพูดเลยเขายังไม่เข้าใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขาทั้งๆที่การเล่นต่างๆเนี่ยเขาพยายามปรับทุกอย่างครับให้เข้ากับที่ทีมเนี่ยต้องการ แต่ก็ยังไม่มีใครให้โอกาสกับเขาจนกระทั่ง Portland Trail Blazers การที่เขาอยู่กับ Portland Trail Blazers ในฤดูกาลนี้เนี่ยถ้าเกิดมองอีกมุมนึงเนี่ยก็อาจจะเป็นการแบบตอบแทน Portland Trail Blazers ก็เป็นได้นะครับในฤดูกาลหน้าเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นคาเมโลแอนโทนีเขาอยู่กับ Portland Trail Blazers ก็เป็นไปได้ เราต้องมาติดตามกันอีกที แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาถือว่าเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญครับกับความสำเร็จของ Portland Trail Blazers ถ้าเกิดเข้า Play Off แล้วเนี่ยผลงานของคาเมโลแอนโทนียังคงเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเขาก็ถือว่ามีส่วนสำคัญมากๆนะครับจังหวะยากๆจังหวะบีบๆเนี่ยเดี๋ยวพี่แกก็เคาะเคาะหมุนยิงเนี่ยนี่คือความสามารถเฉพาะตัวที่น้อยคนมากๆครับที่จะสามารถทำได้แบบนี้ และเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าตลอดเวลาที่คาเมโลแอนโทนีเนี่ยเขาอยู่กับ Portland Trail Blazers มาเนี่ยไม่เคยมีข่าวแย่ๆออกมาเลยนะครับมีแต่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยแสดงความรักทุกคนใกล้ชิดกันหมดเลยครับสตาฟโค้ชผู้เล่นนักกีฬาทุกคนเนี่ยดูกลมเกลียวเป็นเคมีที่ดีมากๆ และปัจจัยสำคัญอีกหนึ่งอย่างครับที่ทำให้เกมชนะในวันนี้เนี่ยนั่นคือการ turnover เพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับวันนี้ยูทาห์ jazz ก็ turnover น้อยนะครับแค่ สิบ ครั้งเท่านั้น แต่หันไปมองทาง Portland Trail Blazers ครับพวกเขา turnover แค่ ห้า ครั้งเท่านั้นเองครับมันน้อยมากๆนะครับทั้งเกม turnover แค่ ห้า ครั้งเนี่ยหายากมากๆ เฉพาะใน quarter ที่ สามเนี่ยไม่มีสักครั้งหนึ่งเลยครับการ turnover นี่คือสาเหตุหลักๆ อีกจุดหนึ่งครับที่ทำไม Portland Trail Blazers ถึงชนะยูทาห์ jazz ในเกมวันนี้ และระหว่างที่พวกเรากำลังทำวิดีโอนี้อยู่เนี่ยนะครับทาง แอล เอ Lakers ที่ไม่มี LeBron James กับ Anthony Davis ลงสนามในเกมวันนี้เนี่ยพวกเขาดิ้นตายเฮือกสุดท้ายครับสามารถเอาชนะไปได้ มันก็เลยทำให้ Portland Trail Blazers ตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถการันตีพื้นที่ Playoff ได้นะครับพวกเขาต้องการชัยชนะอีก หนึ่ง เกมครับ หรือว่าทาง แอล เอ Lakers แพ้ไปเนี่ยนั่นหมายความว่าทาง Portland Trail Blazers เนี่ยจะการันตีพื้นที่ Playoff แน่นอนจะไม่มีต่ำกว่าอันดับ หก แต่ถ้าสมมุตินะครับ สมมุติว่าทั้ง Portland Trail Blazers หรือว่า Dallas Mavericks ก็ตามครับ แพ้ทั้ง สอง เกมในฤดูกาลที่เหลืออยู่เนี่ยในขณะที่ แอล เอ Lakers เนี่ยชนะทั้ง สอง เกมที่เหลืออยู่เนี่ย แอล เอ Lakers จะกลับขึ้นมาอยู่ในพื้นที่ Playoff เลยนะครับแม้ว่าโอกาสจะริบหรี่ก็ตามเนี่ยทุกอย่างอยู่ในมือของ Portland Trail Blazers ครับพวกเขามีหน้าที่อย่างเดียวครับนั่นคือการคว้าชัยชนะไม่ต้องไปสนใจผลงานของ แอล เอ Lakers ถ้าสมมุติว่าชนะอีก หนึ่ง เกมนะครับ Portland Trail Blazers การันตีพื้นที่ Playoff ทันที แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ โปรแกรมการแข่งขันของ Portland Trail Blazers นี่โหดร้ายมากๆสำหรับเกมหน้าเนี่ยพวกเขาต้องเจอแบบ สอง วันติดเลยนะครับ เจอทีมอันดับ สอง ครับ Phoenix Suns พรุ่งนี้ เก้า โมงครับ มารอลุ้นกันครับว่า Portland Trail Blazers จะสามารถคว้าชัยชนะได้หรือเปล่า เท่านั้นยังไม่พอเกมสุดท้ายของพวกเขาเจอกับ Denver Nuggets ครับ เหนื่อยแทน มารอลุ้นกันครับ
และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ Atlanta Hawks เอาชนะ Washington Wizards หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ หนึ่งร้อยสิบหก Cleveland Cavaliers เอาชนะ Boston Celtics หนึ่งร้อยสอง ต่อ เก้าสิบสี่ Dallas Mavericks เอาชนะ New Orleans Pelicans หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ด และปิดท้ายกันที่ แอล เอ Lakers เอาชนะ Houston Rockets หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ช่วงนี้นะคะฤดูกาลนี้ก็เข้มข้นขึ้นมาทุกทีแล้วค่ะ ใกล้จะถึง Play In แล้วก็ Play Off ใครที่ยังไม่ได้ subscribe นะคะ อย่าลืมค่ะ subscribe ที่โลโก้ เอ็น บี เอ Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปสุกๆ และข่าวสารเกี่ยวกับ เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ